ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมธีรพัฒน์จากบริษัท Thai Seng นะครับก็วันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยอยากจะแนะนำสินค้าใหม่ของ mikasa นะครับตัวสินค้านี้เนี่ยมีคนเรียกร้องกันมาหลายปีแล้วแล้วก็ mikasa เนี่ยก็ตอบสนองให้กับลูกค้าในปีนี้นะครับสำหรับหน้าฝนที่กำลังตกพรำๆกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือ สินค้าเนี่ยเป็นปั๊มแช่สายอ่อนรุ่นใหม่นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า submersible pump นะครับตัวนี้เนี่ย สินค้าเนี่ยเดี๋ยวเราดู ให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยก็คือข้อต่อนะครับข้อต่อส่งน้ำเนี่ยจะมีขนาด3นิ้ว นะครับ ก็คือเดี๋ยวตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับจะเป็นข้อต่อสำหรับต่อสายยางส่งน้ำออกไปความยาวสายตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ความยาว6เมตร แรงส่งน้ำเนี่ยของปั๊มตัวนี้ส่งน้ำได้สูงสุดที่18เมตรนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำสูงสุดเนี่ยได้ที่ 1,500 ลิตรต่อนาที ข้อต่อเนี่ย เราจะมีข้อต่อให้เลือกทั้ง2แบบนะครับก็คือ สไตล์ญี่ปุ่นจะเป็นข้อต่อหกเหลี่ยมแล้วก็ ข้อต่อที่เป็นเขี้ยวไดนาแพ็คที่เรานิยมใช้กันปัจจุบันนี้นะครับ ก็จุดเด่นของสินค้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับข้อที่1เลยข้อที่สำคัญที่สุดของสินค้า mikasa ตัวนี้ก็คือว่า ดีไซน์ของสายเนี่ยดีไซน์จาก mikasa ดีไซน์พิเศษนะครับไม่เหมือนสายทั่วไปแน่นอน นะครับสิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า สายของเราเนี่ยทนทานนะครับในรูปเนี่ยเราจะแสดงให้เห็นว่าสินค้าตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่ด้านในสุดลึกที่สุดจนมาถึงปลอกสายสีดำด้านนอกเนี่ย เราทำอะไรกับมันบ้างเราดีไซน์มันออกมายังไงเพื่อให้มันเกิดความทนทานมากที่สุดนะครับทำไมต้องทนทานเพราะว่า เวลาเราใช้เนี่ยเราต่อกับเครื่องยนต์หรือว่ามอเตอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องให้มันหมุนเนี่ย 3,000 ถึง 3,600 รอบต่อนาที หมายความว่าใน1วินาทีเนี่ยสายเนี่ยหมุนไปแล้ว50ครั้ง50รอบถึง60รอบซึ่งเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไส้ในของเราไม่ทนทานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสายขาด นะครับแล้วเวลาสายขาดเนี่ยก็คือซ่อมอะไรเนี่ยน่าเบื่อมากนะครับใช้เวลาใช้งบประมาณ จุดเด่นข้อที่2ก็คือว่าสินค้าตัวนี้เรา packing มาแบบแยกกล่อง นะครับก็คือ ทำให้ ลูกค้าเนี่ยขนส่งสะดวกเราจะไม่ packing แบบว่า ประกอบมาแล้วรวมทุกอย่างอยู่ในกล่องเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า จะมีช่องว่างอยู่ในกล่องเยอะแล้วก็เวลาขนส่งเนี่ยทำให้กล่องบุบสินค้าก็เสียหายนะครับเป็นรอย ทำให้ไม่เหมาะกับการใช้งานนะครับของเราเนี่ยเราจะแพ็คแยกกล่องนะครับกล่องแรกเนี่ยจะเป็นหัวปั๊ม หัวปั๊มก็คือตรงที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นเรียกว่าหัวปั๊ม ส่วน ข้อต่อสายส่งน้ำเนี่ยสำหรับโมเดลในประเทศไทยนะครับเราจะใช้ข้อต่อแบบด้านซ้ายมือ นะครับจะเป็นข้อต่อสีดำตัวนี้ บ้านเราเนี่ยเรียกว่าข้อต่อหางปลา ก็คือเวลาเราเอาสายส่งน้ำมาสวมแล้วก็เอาลวดผูกเหล็กมัดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับส่วนกล่องที่2เนี่ยจะเป็นกล่องแบนๆสำหรับชุดสายยาง นะครับก็เวลาประกอบเนี่ยประกอบง่ายมากๆทุกอย่างเนี่ยเป็นเกลียวเราแค่ประกอบแล้วก็หมุนเกลียวให้แน่นนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติม จุดเด่นข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของความคุ้มค่านะครับจริงๆปั๊มแช่สายอ่อนเนี่ยmikasaเราผลิตมาเนิ่นนานแล้วนะครับในด้านซ้ายเนี่ยชื่อรุ่นว่า wp-3lb นะครับก็คือเป็นรุ่นดั้งเดิม ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่หลักหมื่นจนถึงหลายหมื่น ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเลือกความยาวสายหรือขนาดหัวเท่าไหร่ นะครับส่วนของสินค้าเรารุ่นใหม่เนี่ยชื่อรุ่นว่า wsp-3lb ตัวนี้เนี่ยเราดีไซน์มาเพื่อเน้นความคุ้มค่าก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองนะครับ ก็แต่ว่าอยากให้เข้าใจเรื่องหนึ่งก็คือว่าราคาตัวนี้เราไม่ได้รวมกับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ที่สำหรับ สร้างพลังให้กับปั๊มน้ำนะครับตัวนี้ราคาสำหรับปั๊มน้ำอย่างเดียว นะครับก็ ตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก็ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับผมภูธีรพัฒน์จากบริษัท Thai Seng ประเทศไทยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ